โหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อนั่นใช่น้องเนเบอร์ป่ะฮะ
อืม
หลับแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
หลับแล้วเหรอครับ
อืมค่ะ
ขอคุยแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ว่ามาค่ะ
นี่ใช่เนเบลแฟนโชกุนหรือเปล่าครับ
เพิ่งเลิกกันค่ะ
จริงเหรอ <laughs> เอาทำไมถึงเลิกกันนะ
ฮะ
ทำไมถึงเลิกกันครับ
อืม ไม่เข้าใจกันนะคะ
<laughs> น่ารักนะเนี่ย อืม
นี่ใคร
อ๋อ เราเหรอ เราชื่อออกัส
ออกัสไหนคะ
เรา เออเป็นเพื่อน อีกคนหนึ่งของของเนเบลอะครับแต่ว่าเขาไม่ให้บอกชื่อเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนเบลจะโกรธอะ เราอยากโทรมาถามว่า เลิกกับโชกุนแล้ว คิดจะคบใครต่อไหมอะฮะ
ก็ คงคบอะค่ะ
อะไรนะฮะ
คงจะคบอะค่ะ
อืมเราชอบผู้ชายแบบไหนอะครับ
ก็ ชอบเท่ๆค่ะ
เท่อะเท่ไงอะ ต้องเท่แบบไหนอะ
ชอบคนที่ภายนอกอะค่ะ แบบ
ชอบคน ชอบคนที่ภายนอก
เท่
อ๋อ แล้วถ้าเกิดภายนอกดีด้วยแล้วข้างในยิ่งดีกว่าภายนอกนี่ชอบไหมฮะ
ๆก็ดีนะ
อะไรนะครับ
ก็ดีเนาะ
ก็ดีเหรอ น่ารักจังเลยอะ ขอเป็นแฟนได้ปะ
ฮะ
ขอเป็นแฟนได้ปะ
ยากอยู่นะ
ทำไมอะยากยังไงอะ
ก็ มองคนอีกคนนึงไว้แล้วอะค่ะ
จริงเหรอ แล้วยังทำยังไงให้เนเวลใจอ่อนนะอาจจะหันมามองเราบ้าง เอ๊ะหรือว่าต้องใช้ตัวช่วยอย่างเช่น จะคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ร้องเพลงให้ฟังเนี่ยจะชอบป่ะ
น่ารักเนาะ
<laughs> อ้าวคุยกับคนน่ารักก็ต้องทำตัวน่ารักหน่อยดีครับ แล้วเนเบลนี่ ชอบอะไรบ้างอ่ะเราจะได้แบบ เราจะได้แบบพยายามทำตัวเป็นคนที่เธอแบบเออชอบอะไรอย่างเงี้ย
ชอบคนที่ส่งดอกไม้ให้ทุกวัน
โหยดอกไม้เหรอตาย เราให้ทั้งดอกไม้ทั้งช็อกโกแลตเลย เออแล้วเนเบล
ใจดีจังเลย
อะไรนะครับผม
ใจดีจังเลยเนาะ
เอา <laughs> ก็ สำหรับคนสวยๆก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ
<laughs>
อย่าหัวเราะแบบนี้ดิเดี๋ยวหอมแก้มเลย
รู้ด้วยนะว่าสวยเคยเห็นแล้วเหรอ
เคย แล้วเคยแล้ว เดี๋ยวปิดเสียงมันแป๊บนึง
เคยเห็นที่ไหนคะ
กูก็ไปแอบเสียงมันทำมันทำไมวะ อ๋อเอ่อผมเคยเห็นเนเบลที่ก็ที่โรงเรียนนะครับ ที่ที่สกลราชวิทยานุกูลนะฮะ
เอ๊ะเคยเห็นเบลด้วยเหรอ
เคยครับเคยครับเคยจะเข้าไปขอเบอร์แต่ตอนนั้นเบลยังคบกับโชกุนอยู่อะครับ
อ๋อ แล้วพี่มาไหนคะ
อ๋อ พี่เหรอ พี่มห้าครับ
มห้าเหรอ
เบลเคยเดินสวนกับ
ชั้นไหนคะ
ชั้นไหนชั้นบนครับ เป็นห้องที่มีหน้าต่างและมีกระดานนะครับแล้วก็มีเก้าอี้มีโต๊ะด้วยครับ
อ๋อ
ไม่ขำเลยเหรอโอ้โหอุตส่าห์เล่นให้ฮานะเนี่ย
<laughs>
อย่าขำแบบนี้ดิ
ทำให้
น้องเบลน้องเบลยังเพิ่งนอนนะคุยกับพี่ก่อนพี่อยากคุยกับเบลนานๆจังเลยพี่คุยกับเบลแล้วมีความสุขมากนี่เราก็คุยกันมาเนี่ยนานแล้วนะมันก็นานพอที่เราจะคบกันได้แล้วอะเราก็รู้จักกันมามากพอสมควรแล้วเพราะงั้น เบลเป็นแฟนพี่นะครับ
โห
เป็นแฟนพี่ได้ไหมอะ
พี่ไม่รู้จักโชกุนเหรอคะ
รู้จักทำไมหรอก็เคยเห็นนะครับทำไมอะ
แปลกจังดีใจจังมีคนมาจีบทั้งทั้งที่รู้ว่าเขาเป็นโชกุน
เอ้าก็เบลบอกว่า เบลเลิกกับโชกุนแล้วไม่ใช่หรอ
เอาพี่ไม่กลัวโชกุนเหมือนคนอื่นเหรอคะ
ทำไมต้องกลัวเขาด้วยล่ะครับก็ในเมื่อเลิกกันไปแล้วเบลก็เป็นของเธอครับ
แต่โชกุนเขากลางนะคะ
โชกุนก็โชกุนสิครับก็ส่วนของเขาพี่ขอเบลเป็นแฟนไม่ได้ขอโชกุนเป็นแฟนซะหน่อย
มันไม่กลัวว่าเขาจะ รุมกระทืบเหรอคะ
ลุมกระทืบเหรอ <laughs> พี่คิดว่าถ้าโชกุนเห็นพี่เขาคงจะยกมือไหว้มากกว่าครับ
อ๋อ
ให้โทรศัพท์เรียกโชกุนมาตบหัวตอนนี้พี่ยังทำได้เลยครับ แต่พี่คิดว่ามันไม่จำเป็นนะฮะ
แล้ว
อะไรนะจ๊ะ
พี่เป็นใครอะ
อะไรนะ
ไหนไม่เห็นเคยได้ยิน
อะไรนะคะคนดีอะไรนะจ๊ะ อะไรนะครับ
เอาแก๊สไหนไม่เห็นเคยได้ยินเลย
อ๋อ พี่เพื่อนพี่เรียกกัดกัดกันนะครับ
กัด
ครับ
ชื่อแบ๊วจัง
อะไรนะจ๊ะ
ชื่อแบ๊วจัง
พี่พี่เนี่ยนะแบลโอ้โห ครับ <laughs> พี่
โทรมาอะไรดึกนี้เนี่ย
อะไรนะครับ
โทรมาอะไรดึกป่านนี้คะเนี่ย
ก็ ก็ก็ไม่อยากจะโทรหรอกแต่ หัวใจมันเรียกร้องมันคิดถึงอ่ะ
โห
อืม ทำไม
โทรมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่
มีอะไรปะคะ
ก็จะโทรมาถามว่าพอจะมีโอกาสได้คบเป็นแฟนหรือเปล่าอะฮะ
ขอ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนแล้วพี่รับไปกินพี่รับไปกินข้าวนะ
ก็ ฮะ
ถ้าไปเจอกันที่มอเอ้ยที่ที่โรงเรียนแล้วพี่รับไปกินข้าวได้ไหม
เลี้ยงเหรอคะ
อ้าวเบลครับถ้าเบลยืนข้างพี่เหรอครับเบลไม่ต้องออกเลยสักกระบาทครับคนอย่างพี่ไม่ปล่อยให้ผู้หญิงลำบากหรอกครับ
เงินจัง
ได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ค่ะ
อ่า เฮ้ยเบลแป๊บนึงนะครับเพื่อนพี่มา
อะไร อะไร
ฮัลโหลใครอ่ะ ฮัลโหล ใครอ่ะ ฮัลโหล แกเป็นใคร อีหน้าด้านกะหรี่แย่ผัวชาวบ้านหน้าไม่เอาต่อไปได้นะได้ดีสัตว์นี่มันผัวของกู
ฮะ
อืมถ้ามันตอแหลอีเบลกูอย่างมึงอย่างนึกว่ากูไปตบมึงอีสา ได้แต่เธอกูไม่พอก็ต้องมาคนอีควายแอบแบ๊วตอแหลมากที่ลูกกะหรี่หน้าหลังหูไปได้หนาแดกหรือปะ อาคาร ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ยเอามานี่นะเอามานี่
ปล่อยนะ ฟังไว้นะกูเกลียดมึงอีเบลอีตอแหล
เอามา เลมอนเอามานี่
ปล่อยนะที่ที่จะปล่อยนะ
ฮัลโหล
ขนาดนี้ฉันจะบอกให้แกรู้ไว้นะว่าพี่การมันไม่ต้องการแกหรอกเขาจะหลอกแย่งแกเป็นควาย ตัวก็ไม่สวยโอ้โหหน้าตาอย่างนี้หรอใครก็จะเอาทำเนี่ยโชกุนมันคงหลงผิดมากเลยสิอีเบลไปตายอะไรก็ไปดิดอก
ถ้าเขาหลงผิด นี่นะเขาหลงผิดเกิดจะสวยขนาดนี้กูเจอโรงเรียนนะมึงรู้หรือเปล่ามึงเป็นใครได้เป็นระดับกูอย่างนี้เนี่ยโอ๊ย
ขอโทษนะแค่มันสวยคนเดียวอีควายตัวสวยมันก็เรียกกูจะบอกแล้วนะนี่มันมาสิก็มีกระดูจะมีผัวตัวสั่นหน้าไม่อายจริงๆมันถูกแล้วเข้าใจไหมอีเลเบลตัวเองสวยตายหน้าตาอย่างกับผีนั่งโลผู้ชายมาเยอะก็คงไม่มีใครเอาอีกอย่าง อีร่าง สู้เหรอถ้าป๊อตมากนะก็วางหูไปเลยวางไปเลยไปอีขี้ป๊อตสู้ไม่ได้ด่าไม่เป็นไม่สะเอะ
เฮ้ยเอามา
ได้ได้ไม่ใช่
พี่ฟังนะ
ฮัลโหลน้องแบออส
นี่มันอ้าว
ออสเฮ้ย
นี่ ฉันจะบอกเลยให้แกรู้ไว้นะ ว่าคนอย่างแกเนี่ยไม่มีทางใครเขาอยู่ด้วยได้หรอกนี่โชกุนน่าจะเป็นโชกุนหรือว่าพี่กัสก็ไม่มีวันลดตัวไปคู่กับแกหรอกเข้าใจไหมเพราะแกเป็นอะไรรู้ไหมแกมันเป็นแค่ดอกไม้สีทองเข้าใจไหมดอกไม้สีทอง
ขอโทษนะคะ
ขอโทษทำไม
แต่มา ไว้ กันวันหลังนะคะจะตบจะตีกันก็หลังใจละกัน
ไปเถอะ ใช่ไหว้ขอโทษฉันสิถ้าแกไม่ขอโทษฉันตอนนี้ฉันจะตามไปตบแกที่โรงเรียน ฮัลโหล
มันวางไปแล้ววะ
โทรใหม่โทรใหม่อ้าวไม่ได้ นี่ ลองดีกว่ามะตูมเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลน้องเบลพี่พี่ขอโทษนะครับเพื่อนพี่มันเมาอ่ะ พี่พี่พี่ออกมาข้างนอกแล้วครับ เฮ้ยพี่พี่ขอโทษนะ
เพื่อนเหรอ
เพื่อนจริงๆเพื่อนจริงๆเฮ้ยเพื่อนจริง
ใช่แล้วมั้งคะ
ๆจริงๆเบลเบลฟังพี่ก่อนนะพี่เฮ้ยเพื่อนพี่จริงๆพี่บริสุทธิ์ครับ เพื่อนพี่จริงๆครับนะ
เหมือนมันเป็นแรกเนาะ
เพื่อนมันเออน่ะเบลเบลอย่าไปสนใจมันเลย พี่ขอโทษนะที่เขาว่าเบลเมื่อกี้พี่ขอโทษนะมันมันคงมันเมาอะพี่พี่ขอโทษนะครับ เบลอย่าโกรธพี่นะนะอย่าโกรธพี่นะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะเดินย่องระงับด้วยการไม่จองเอง
เบลเบลไม่ผิดเลยนะเพื่อนพี่ผิดเบลไม่ผิดเลยครับเบลไม่ผิดเลย เนี่ยเบลพี่ไม่รู้ว่าพี่จะ โอ้ยแม่งเอ้ย พี่จะทำยังไงให้เบลหายโกรธวะพี่ทำยังไงดีเนี่ย เบลพี่ขอโทษนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เบลเบลอยากให้พี่ทำอะไรเบลบอกพี่มาเลยพี่จะชดใช้ทุกอย่างกับกับเหตุการณ์เมื่อกี้พี่พี่ไม่นึกเลยว่ามันจะเดินเข้ามาในห้องอะ